เดี๋ยวขออนุญาตเก็บข้อมูลลูกค้าของเรานิดนึงนะครับ อันนี้เป็นสัญญาซื้อขายเก็บไว้เลย อันนี้รู้จักร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
เปิดดูในของเว็บตลาดรถค่ะแล้วก็
ดูผ่านจากตลาดรถ
ใช่
ครับผม
แล้วก็ เข้าไปดูใน Facebook ในเพจ ค่ะ
ดูผ่านจากตลาดรถ
ใช่
บ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
<laughs> อยู่เพชรเกษม91อ้อมน้อยค่ะ
อยู่อ้อมน้อยนะครับ ดูมาแล้วกี่ร้าน
ก็หลายที่อยู่เหมือนกัน
กี่ที่ครับ
ประมาณ5-6
5-6ที่เนาะ
ที่7ที่อย่างเงี้ย <laughs> เยอะ
แล้วเพราะอะไรทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับร้านมานะรถบ้านของเราครับ
ก็แบบว่า เห็นสภาพรถตัวรถแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรตอนที่แบบ รีวิวที่มันเป็นแบบ <tsk> ถ่ายวิดีโอ
อือฮึอือฮึ
การสตาร์ทรถอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
รีวิวชัดเจน
ใช่ใช่ชัดเจนค่ะแล้วก็แบบว่า เสียงเครื่อง
อือฮึอือฮึ
สภาพดีแบบว่าเหมือนแบบมือหนึ่งป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยเลยคือแบบ
คือเจ้าของเดียว
ใช
คือซื้อ่กับเราเนี่ยจะได้เป็นรถมือสองของจริง
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าเป็นมือสองของจริงเพราะว่าเราเน้นคัดรถมือเดียว
ใช่ค่ะ
คือเป็นสินค้ามือสองจริงๆ
ใช่ <laughs> แล้วก็พอวันที่มาดูรถเมื่อวานนี้ก็แบบเออขอดูเล่มอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อือฮึอือฮึ
ใช่ของแท้ <laughs>
ครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นเคสที่โอนจองออนไลน์มาก่อนที่จะเห็นรถ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อือฮึอือฮึ
ใช่ก็ถึงได้บอกว่าขอวิดีโอคอลได้ไหมเราก็กลัวแบบมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็กลัวโดนเนาะเพราะว่า
ครับ
แบบ
เข้าใจเข้าใจเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมาก
เออ เยอะมากใช่
แต่พอจะเข้าใจหลักการเนาะคือมิจฉาชีพจะไม่มีรถเป็นของตัวเอง
ใช่
เขามีแต่รูปไปโพสต์อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าวิดีโอคอลได้
ใช่ก็คือ
คุยกันได้อย่างเงี้ย
ใช่ถึงได้มั่นใจใช่ค่ะ
แปลว่าของจริง อันนี้ก็เอาไว้แนะนำลูกค้าคน ที่กำลังดูรถอยู่นะครับว่าเวลาถ้าซื้อออนไลน์ควรจะวิดีโอคอลก่อนที่จะโอนเงินจองให้ใคร
ใช่ค่ะใช่
เพื่อที่จะเป็นการ ไม่โดนหลอก
ใช่
อ่า
มั่นใจกันทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายด้วย
ใช่ใช่โอเค ไฟแนนซ์ของเราเป็น TTB
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ทำงานช้าไหม
ไม่ค่ะไวมากเลย ไปหาที่บ้านเมื่อวันพุธ
ครับ
พอดีว่าติดวันพฤหัสคือวันหยุด23
ครับ
แล้ววันนี้ก็แบบได้แล้ว <laughs> ได้แล้วคือแบบไวมาก
<laughs> วันเดียวเรียกว่าวันเดียวเพราะว่า
ใช่แทบจะวันเดียว
เมื่อวานมันเป็นวันหยุดของแบงค์แบงค์ไม่ได้ทำงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืมอืม
ก็ยังคิดว่าโอ้ถ้าเมื่อวานไม่ได้หยุดก็คงได้รถแล้วแหละเมื่อวาน
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
เป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ค่ะเร็วมาก
โอเคถ้ามี10คะแนนเต็มให้ร้านมานะรถบ้านของเรากี่คะแนนครับ
ให้เกิน10เลยค่ะ
เกิน10 เนาะดีเกินไป
ใช่
<laughs> โอเคก็ประมาณนั้นครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเชิญที่รถเลยครับ
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ